แม่วันนี้คุณแม่ทำรากเทียมไปกี่ซี่แล้วคะ
สี่ซี่แล้วค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บเลย
อืมรู้สึกกลัวไหมคะก่อนทำ
ไม่ไม่กลัวค่ะแต่ตอนจะถอนฟันเนี่ยรู้สึกกลัว
อืม
แต่พอพอจับไปถอนไปนะกึ๊บเดียวก็ออกไปแล้ว
ค่ะตอนนี้เนี่ยใส่ฟันเทียมไปสี่ซี่แล้วอะค่ะรู้สึกใช้งานสะดวกสบายมากขึ้นไหมคะ
ก็เลย ใช่ใช่ค่ะใช่สะดวกขึ้นมากขึ้นค่ะ
ดูแลยากไหมคะรากฟันเทียม
ไม่อะค่ะ แต่บางทีก็ต้องใช้ไหมขัดฟันอะไรเงี้ย
ใส่รากเทียมสองซี่ด้านซ้ายล่าง จากที่เคยเป็นสะพานฟันเก่าแล้วรากแตกนะฮะ ก็มาทำเป็นครอบฟันซี่ต่อซี่เป็นรากเทียม ส่วนขวาบนนั้นส่วนขวาบนสามซี่นั้น จากที่มี ผุใต้วัสดุอุดและปวดนะครับซี่นี้เราเก็บได้เราก็รักษารากใส่ในครอบ ส่วนอีกซี่หนึ่งเคยรักษารากมา แต่ไปผุใต้ครอบ เราก็ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากถอดแล้วทำรากเทียม ส่วนซี่สุดท้ายเนี่ย ฟันดีๆครับแต่ร้าว สุดท้ายก็ต้องถอนทำรากเทียมอีก นี่คือผลการรักษาทั้งหมดของคุณน้อยนันในระยะเวลาประมาณสักหนึ่งปีนะฮะ